ค่ะ จัดไปใช้ไม่มีผิดหวังนะคะ กับรถยนต์ Nissan Almera ค่ะ Almera ปี สองพันสิบสาม นะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดนะคะ ติดตามแล้วคอมเมนต์ทักทายกันได้ตลอด แค่ส่งสติกเกอร์แอดก็ดีใจแล้วนะคะ รถสวยๆ เดิมๆ บางๆ ค่ะ รถยนต์ตัวท็อปนะคะ เล่มมีครบค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ออโต้นะคะ Airbag เอ บี เอส มีครบ รถยนต์ปี สองพันสิบสาม สายประหยัดค่ะ กว้างๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ หน้าหลังเดิมๆ ท้ายเดิมๆ ทุกซอกมุมเดิมๆ ค่ะ เครื่องดีมากๆ เกียร์ดีนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ทั้งสี่เส้น ดอกหนาๆ ใช้งานได้ยาวๆ ค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน เล่มครบเอกสารพร้อมภาษี หกเก้า นะคะ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท อยู่ที่อำเภอผาขาวจังหวัดเลยค่ะ สนใจตอบสำหรับการติดต่อนะคะ มีช่องทางการติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งหมดค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ